วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศเวิร์กช็อปสนุกสนุกวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพ กับเมนูโยเกิร์ตพายสตรอเบอรี่เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วค่ะ เราจะเริ่มทำบิสกิตพายกันก่อนนะคะนำบิสกิตบดละเอียดใส่ลงในภาชนะ ตามด้วยเนยสดละลาย และน้ำตาลไอซิ่ง เคล้าผสมให้เข้ากัน กรุลงในภาชนะปริมาณ สามสิบ กรัม นำเข้าแช่เย็นเตรียมไว้ ต่อไปเราจะทำวุ้นสตรอเบอรี่กันต่อค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เติมน้ำ คนผสมให้ละลายเข้ากัน แล้วนำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่ว การคนให้ส่วนผสมเดือดทั่วจะช่วยให้วุ้นเซ็ตตัวได้ดี เสร็จแล้วปิดไฟ จากนั้นใส่สีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ลงไป คนให้เข้ากันอีกครั้ง แบ่งส่วนผสมวุ้นออกเป็น สาม ส่วน ส่วนที่ หนึ่ง ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เทลงในพิมพ์ขนาด สิบเจ็ดคูณสิบเจ็ด เซนติเมตร โรยเนื้อสตรอเบอรี่ลงไป รอจนเซ็ตตัว นำมาหั่นเป็นชิ้นเต๋า เตรียมไว้ ส่วนที่ สอง ประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ผสมกับกรีกโยเกิร์ต ตามด้วยเนยสดอ่อนตัว คนให้เข้ากัน ใส่นมข้นหวาน ผิวมะนาวและน้ำมะนาว คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมวิปปิ้งครีมตีฟู เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้ ใส่วุ้นสตรอเบอรี่หั่นเต๋า สิบห้ากรัม ลงในภาชนะที่ใส่บิสกิตเตรียมไว้ ตามด้วยส่วนผสมโยเกิร์ตพาย ประมาณ สิบห้ากรัม ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่ จากนั้นนำวุ้นส่วนที่ สาม ประมาณ สิบห้ากรัม เทลงปิดทับด้านบน พักไว้จนเซ็ตตัว เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับโยเกิร์ตพายสตรอเบอรี่ เมนูสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ฟู้ดได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ผงวุ้นตรานางเงือกสนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ